ถ้าเราสังเกตดูทุกครั้งที่มีการทำแบบนี้เนี่ยหุ้นทั้งสองตัวจะขึ้นสุดท้ายอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะครับถูกไหมครับมันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับผมไม่ได้บอกว่ามีความเป็นไปได้เท่ากับศูนย์นะครับยังมีความเป็นไปได้
ครับ
25% นะครับ
ตกลงข่าวไหนที่ฉูดฉาดและมีสีสันต่อราคาหุ้นของ True มากที่สุดในช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ คุณพิสุทธิ์ครับ
ครับก็จริงๆมันก็เป็น พัฒนาการของ สิ่งที่คุยกันในตลาดนะครับ เกี่ยวกับการ ที่ True เนี่ยอยากจะ ขยายขนาดของธุรกิจ นะครับโดยที่มีการไปคุยกับทาง DTAC นะครับ ก็ผมก็รอมา3อาทิตย์แล้ว นะครับเห็นจะประกาศทุกวันศุกร์เลย
ครับ
นะครับก็ไม่ประกาศสักที นะครับอุตส่าห์ตั้งโมเดลเตรียมไว้แล้วว่าออกมาเดี๋ยวสัดส่วนเป็นยังไงจะคีย์เข้าไปแล้วรีบออก paper เลยก็ยังไม่มาสักทีครับอันนี้ก็รออยู่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผลักดันราคาหุ้น ของ True ขึ้นมาอันนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ทำไมถึงผลักดันนะครับถ้าจำได้ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวกระแสข่าวออกมาครั้งแรกเป็นการซื้อ
ครับ
นะครับถ้าซื้อเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอก คนถูกซื้อหุ้นจะขึ้น คนซื้อเนี่ยหุ้นจะ
คนซื้อ หุ้นจะลง
ไม่ขึ้นหุ้นจะลงหรือว่าขึ้นน้อยนะครับ
อ่า อ่า
ซึ่งถ้าจำได้เนี่ยตอนนั้น DTAC พุ่งขึ้นไปแล้วจาก30ต้นๆขึ้นมาเป็น40บาทจาก30ปลายๆนะครับ
อืม
ส่วน True ยังอยู่กับที่นะครับ พอพัฒนาการต่อไปก็บอกว่าไม่ซื้อแล้ว รวมกัน นะเพราะรวมต่างกับซื้อถูกไหมครับเพราะถ้าซื้อเนี่ยหมายความว่า
อืม
True ต้องกู้เงินมานะครับแล้วเอาเงินมาจ่ายให้กับเทเลนอร์เพื่อจะได้ ตัวธุรกิจของ DTAC มานะแต่พอรวมกันเนี่ยก็คือมีการมีได้หลายโครงสร้างนะครับก็มีการโครงสร้างหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คืออาจจะเอาหุ้นมาแลกกัน
อืม
นะครับพอการที่เอาหุ้นมาแลกกันเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูทุกครั้งที่มีการทำแบบนี้เนี่ยหุ้นทั้งสองตัวจะขึ้น
อืม
นะเพราะเพื่อจะทำอีกฝั่งหนึ่งก็พยายามทำให้ หุ้นขึ้นเพื่อจะได้แลกกันที่สัดส่วนที่ตัวเองไม่เสียเปรียบมากเกินไป นะครับนั่นก็คือ
อืม
พัฒนาการที่2ของกระแสข่าวนะครับ ก็ตอนนี้มันก็เลยขึ้นกันมาทั้งคู่ทั้ง DTAC แล้วก็ตัว True นะครับก็มีข่าวออกมาจะแลกกันที่เท่าไหร่45 บาทกับ4บาท50อะไรก็คุยกันไปต่างๆนานานะผมก็รอฟังอยู่นะครับถามว่า
อืม ครับ ครับเชิญครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
คุณพิสุทธิ์ก่อนจะคุยต่อก็แสดงว่า
ครับ
True มีความสนใจ DTAC จริงใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาส ได้สนทนากับทางเจ้าของบริษัทนะครับ อยากจะคุยเหมือนกันแต่ผมไม่มีโอกาสจะได้คุยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เราก็ฟังออกจาก ทางพวกที่ปรึกษาบ้างทางนักข่าวบ้างทางตลาดบ้างนะครับ ก็ยังเป็นถือว่าเป็นข่าวอย่างไม่เป็นทางการนะครับยังต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการจะตัดสินใจเข้าไปลงทุนเพราะ เรื่องดังกล่าวนะใช้คำนี้ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็วิเคราะห์ตามข่าวว่า True
ครับ
มีความสนใจ DTAC แต่ว่าจะออกมาในลักษณะ
อืม
True จะซื้อ DTAC หรือจะเป็นลักษณะควบรวมเอาหุ้นมาแลกกันอันนี้
อืม
ยังไม่ชัดเจนถูกต้องไหมครับคุณพิสุทธิ์
อืม
นะ
ไม่ชัดเจนตั้งแต่จะซื้อหรือเปล่าด้วยครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อแน่ๆนะครับไม่ชัดเจนตั้งแต่ว่าสุดท้ายอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ งั้นเราตั้งสมมติฐานดีกว่าเพราะคุณพิสุทธิ์เนี่ยชอบวิเคราะห์ท่ายาก
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ถ้า True สนใจ DTAC จริงตามข่าว คุณพิสุทธิ์คิดว่า
อืม
ระหว่าง True ซื้อ DTAC กับ True กับ DTAC ควบรวมโดยแลกหุ้นกันเนี่ย อะไรน่าจะมีความน่าจะเป็นมากกว่ากันครับคุณพิสุทธิ์
อืมครับถ้ามองในมุมของ True เนี่ยการที่จะต้องซื้อ DTAC เนี่ย อาจจะต้องใช้เงินเยอะพอสมควร
ครับ
นะครับเพราะว่า ตัว แน่นอนซื้อจากเทเลนอร์เนี่ยก็ง่ายคุยกันคนเดียว นะเทเลนอร์อยากได้เท่าไหร่ก็จบราคากันแล้วก็จ่ายเงินไป
อืม ครับ
แต่ไอ้ความยากก็คือไอ้ที่เหลือที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็คือผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยอันเนี้ย
ตั้งโต๊ะรับซื้อใช่ไหม
ถ้าได้ละ ต้องตั้งโต๊ะรับซื้อนะครับแล้วถ้าราคาไม่ดีนะครับได้หุ้นมาน้อยเกินไปนะครับการเอา
ครับ
DTAC มารวมกับ True นะครับเพื่อให้เกิด ประโยชน์ส่วนเพิ่มเนี่ยมันก็จะทำได้ยากเพราะมันจะมีผู้ถือหุ้นรายย่อยที่ ส่วนหนึ่งถือ DTAC ส่วนหนึ่งถือ True นะครับมันก็มีเรื่องของความขัดแย้งทางผลประโยชน์ นะครับเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการรวมการซื้อเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นยากพอสมควรยกเว้น นะครับ True จะให้ราคาที่ผู้ถือหุ้นรายย่อยปฏิเสธไม่ลง
ครับ
นะครับอย่างเช่นให้ไปแบบ70 บาท ใช่ไหมอย่างเงี้ย70 บาทเนี่ยผมว่าใครมี DTAC วันนี้ก็โอ้โหรีบขายให้เลยนะครับเพราะดูอย่างตอนที่
อืม
Gulf ซื้อ InTouch เนี่ย ตั้งราคาไว้65 บาทนะครับก็ยังซื้อได้ไม่หมด นะครับแล้ว แต่ถ้าหมายความว่า True ซื้อ DTAC เนี่ยเขาคงอยากจะเอาธุรกิจของ DTAC กับธุรกิจของ True เนี่ยมา จับรวมกัน นะครับแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ดังนั้นเนี่ยถ้ายังมีผู้ถือหุ้นรายย่อยติดค้างอยู่เนี่ยมันจะทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นคุณพิสุทธิ์ประเมินทางเลือกที่ถ้าจะสนใจกันจริงแล้ว True จะเป็นฝ่ายเข้าไปซื้อ DTAC เนี่ย น่าจะมีความเป็นไปได้น้อย อย่างนั้นใช่ไหมครับติดค้างเรื่องราคา
น้อยกว่า น้อยกว่าใช่ครับใช่ครับ
มีความเป็นไปได้น้อยกว่างั้นขยับไปถึงเรื่องของการควบรวม
ใช่ครับ
อันเนี้ย
อืมครับ
ตามขั้นตอนแล้วมันจะดูง่ายกว่าการที่ True จะเข้าไปซื้อไหมถ้าเป็นการควบรวมแลกหุ้นกันเนี่ยครับคุณพิสุทธิ์
จริงๆมันก็ยังติดปัญหาอยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่าการแลกหุ้นกันเนี่ยมันก็คือเพื่อให้เกิดบริษัทใหม่ นะครับ
1 บวก 1 เท่ากับ3
ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ผู้ถือหุ้นไม่ได้เสียสิทธิ์ อะไรอาจจะได้ ธุรกิจใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมแล้วก็มีความสามารถในการทำกำไรที่ดีกว่าเดิมแล้วก็โครงสร้างตลาดที่ดีกว่าเดิมและเนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะทำให้ผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยมีความสนใจมากกว่า นะครับ
อืมถ้าเป็นถ้าเชิญครับเชิญครับคุณพิสุทธิ์
แล้วก็ครับ แล้วก็ True เองก็ไม่ต้องไปกู้เงินมานะครับเพราะว่าเป็นการเอาหุ้น มาแลกกันเพียงแต่ว่าการกำหนดสัดส่วนเนี่ยก็จะต้องดูกันให้ดีๆว่า สัดส่วนที่จะแลกกันที่แต่ละทั้งสองฝ่ายยอมรับได้เนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนครับผม
ครับนะมีความเป็นไปได้มากกว่า ทางแรก
อือหือ
นะการจะควบรวมกันเนี่ยแลกหุ้นกันเนี่ยนี่มีความเป็นไปได้มากกว่านะ True ไม่ต้องมีภาระทางการเงินมากเกินไปเพราะว่าถ้าจะซื้อนะต่อจากเทเลนอร์ก็ต้องคงกู้แหละแล้วก็น่าจะเป็นเม็ดเงินไม่น้อยหรอก คุณพิสุทธิ์ก็เลยให้ทางเลือก2น่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าถ้าเขาสนใจกันจริงใช่ไหมครับคุณพิสุทธิ์นะ
ครับผมครับ
ธรรมดาผมไม่เคยถามย้อนไปย้อนมายกเว้นวันนี้ครับคุณพิสุทธิ์
อืม
คุยคุณพิสุทธิ์ต้องนิดนึงนะ
ครับ
คุณพิสุทธิ์
ได้ครับ
คิดว่า นะการที่มีข่าวว่า True อยากจะจับไม้จับมือกับทาง DTAC เนี่ย มันมีความเป็นไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับในฐานะที่เป็นนักวิเคราะห์กลุ่มนี้มาเนิ่นนานแล้วก็คร่ำวอดมากๆเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณพิสุทธิ์
อืมครับ ครับถ้าดูในเชิงทฤษฎีเนี่ยมันดูน่าสนใจมาก นะครับเพราะว่าตลาดจากผู้เล่น3รายจะเหลือผู้เล่น2ราย นะครับ แล้วก็ ตัวการเพิ่มสร้างศักยภาพในการเพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่าย เพราะว่าใช้ทรัพยากรร่วมกันเนี่ยอันนี้มันก็ทำให้ดู น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ ผมเองเนี่ยให้ความเป็นไปได้แค่ 25%
1 ใน 4 หรือ 25% เท่านั้นเอง
ใช่ครับ อืม
ซึ่งน้อยนะ ไม่ถึงครึ่งเนี่ยผมก็ว่าน้อยแล้วทำไมถึงคิดว่ามันเป็นไปได้น้อยให้ความน่าจะเป็นแค่
ใช่ครับ
25% เท่านั้นเองล่ะครับคุณพิสุทธิ์
ครับผมก็คือเราเอา เคสนี้เนี่ยไปเทียบเคียงกับในมาเล นะครับในมาเลเซียเนี่ยก็มีการควบรวมกิจการคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกัน นะครับแต่ในมาเลเนี่ย มันเป็นมีผู้เล่นหลายรายมีผู้เล่น 4-5 ราย ดังนั้นเนี่ย 2 รายมากกว่าบ้านเราบ้านเรามี3รายนะ2รายรวมกันเนี่ย
มากกว่าบ้านเรา
มันก็ยังมีเหลือผู้เล่นในตลาดอยู่เยอะพอสมควรที่จะทำให้ สิทธิของผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้สูญเสียไป นะครับ นั่นคืออันที่1อันที่2เนี่ยผมคิดว่า ตัว เทเลนอร์เองเนี่ย มีความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดไม่ เขาเรียกว่าไงไม่ได้เงินจากการขายแล้วก็เอาเงินไปลงทุนที่อื่นแต่ว่าจำเป็นจะต้องอยู่ร่วมกับ ทาง True นะเพราะว่ามันมีเรื่องประเด็นเรื่องของการอำนาจควบคุม นะใครจะเป็นคนรันใครจะเป็นคนลีด นะครับในการทำธุรกิจในอนาคตนะครับอันนี้ก็จะทำให้ เรื่องของตัวการรีดเค้นเอาศักยภาพของบริษัทเนี่ย จะมีข้อสงสัยอยู่พอสมควรนะครับกับเรื่องพวกนี้
อืม
นะครับสุดท้ายนะครับก็คงเป็นเรื่องจริงๆก็เป็นเรื่องแรกคล้ายๆกับเรื่องแรกแหละก็คือเรื่องของ พวกผู้คุ้มกฎต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เขากลัวจะผูกขาดใช่ไหมคุณพิสุทธิ์กำลังพูดถึงคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าใช่ไหม
นะก็อาจจะต้อง ใช่ครับ ทั้ง ก็ขึ้นอยู่กับว่ากฎหมายไหนมันมีอำนาจนะครับมันมีกสทช.อยู่ นะครับมีคณะกรรมการกหค.อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยสององค์กรนี้ก็คงจะต้องเข้ามามีส่วนในการพิจารณาถ้ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นครับผม
อืม นี่คือที่มาว่าทำไมถึงให้ความน่าจะเป็นของข่าวเนี้ยข่าวที่ True สนใจ DTAC เนี่ย มีความน่าจะเป็นแค่ 25% เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยคุณพิสุทธิ์ คงไม่ลืม ว่ามันก็มีเคสแมคโครกับ CPO อ่ะ ก็ยังจบได้เลยไม่ใช่เหรอครับคุณพิสุทธิ์ทำไมเคสนี้ถึงจะจบไม่ได้ล่ะ
ก็ถึงให้ไว้ 25% นะครับ ถึงว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับผมไม่ได้บอกว่ามีความเป็นไปได้เท่ากับศูนย์นะครับยังมีความเป็นไปได้ 25% นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า เคสนี้ก็อาจจะดู ชัดแจ้งไปนิดนึงนะที่อย่าง CPO อย่างเรื่อง
อืม
Tesco เนี่ยเรายังมีทางเลือกนะครับเยอะ
ครับ
นะพอสมควรนะครับแต่ว่า ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยพอมันเหลือน้อยลงเกินไปเนี่ยก็
ครับ
อาจจะไม่ส่งผลดีเท่าไหร่นักกับผู้บริโภคนะครับ
ครับคุณพิสุทธิ์จะโกรธผมไหมจะหาว่าผมเค้นไหม ออกตัวอย่างนี้ก่อน
เชิญเลยครับครับ
<chuckles> เฮ้ยทำไมต้องยกมือขึ้นมาด้วยล่ะพูดดีดิ
มันจะหลุดครับผมจะหลุดหูฟัง
คืออย่างนี้ครับคุณพิสุทธิ์คือเราก็ผมก็พยายามตรวจสอบข่าวเนี้ยนะว่ามันน่าจะเป็น ได้จริงๆเหรอในภาวะแบบเนี้ยนะครับมีอย่างน้อย2สำนักบอกว่า ไม่มีทางหรือมีความเป็นไปได้น้อยมากเขาก็ไม่ได้บอกผมนะว่าความเป็นไปได้ศูนย์นะแต่ว่า
อืม
พูดก่อนเลยบอกว่าเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าผู้คุ้มกฎคงไม่ยอมหรอก ผู้คุ้มกฎเนี่ยคงไม่ยอมหรอก นะและอีกด้านหนึ่งผมไม่รู้ว่าในเรื่องผลทางด้าน ภาพลักษณ์ทางการเมืองถ้าปล่อยให้มีเคสแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยมันจะเป็นยังไงไง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
ผมฟังดูจากหลายหลายส่วนก่อนจะมาคุยกับคุณพิสุทธิ์เนี่ยเขาตีตกตั้งแต่แรกเลยนะเขาบอกเอ้ยเป็นไปได้น้อยมากยากมากอ่ะแต่เขาไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์มาแบบคุณพิสุทธิ์ไง
อืม
<laughs> นะครับคือน้อยมากๆอ่ะ
อืม
นะ ที่ผมพูดอย่างเงี้ยเพื่อจะย้อนกลับมาถามคุณพิสุทธิ์ว่า คุณให้ความน่าจะเป็นตั้ง 25% คือ1ใน4เนี่ยแสดงว่าลึกๆคุณก็เชื่อว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันอะไรคือน้ำหนักใน 25% นั้นหรือคุณคิดว่าอาจจะจบได้เหมือนเคสของแมคโครและ CPO ครับ
อืม
เหมือนเคสแมคโครและเซเว่น
ก็ อ่า
ผมใช้คำพูดผิด
มันก็ ในประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมว่าเราอยู่เมืองไทยเราก็เห็นอะไรหลายอย่างที่ไม่คิดว่าจะเกิดมันก็เกิดนะครับ
ครับ
ดังนั้นนั่นคือเหตุผลหนึ่งนะเหตุผลที่สองเนี่ย มันก็เราก็ไปดูในต่างประเทศนะครับอย่างเทเลนอร์เองเนี่ยก็มีการทำแบบนี้จากโครงสร้างแบบนี้ที่ประเทศมาเลเซียด้วยเช่นกันนะครับ เราก็มองว่าเอ๊ะเทเลนอร์เองกำลังขยับมีเป้าหมายทำอะไรหรือเปล่าครับซึ่งพอไปอ่านดูใน แถลงการณ์ของเขาเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของ เหมือนกับเม็ดเงินในอนาคตที่จะต้องลงทุนในธุรกิจนี้มันต้องใช้อีกเยอะ นะครับขณะเดียวกันเนี่ย
ด่านแรกก็ 5G ใช่ไหมคุณวิสุทธิ์ครับ
ใช่ไหมครับแล้วยังมีอีกนะครับมีไปเรื่อยๆนะครับแล้วเนี่ยการเขาคิดว่าการที่จะสร้างผลตอบแทน ให้กับธุรกิจได้ดีพอเนี่ยจำเป็นต้องมี เขาเรียกผู้เล่นขนาดใหญ่ นะครับที่มีฐานทุน
ต้องหาพวก
เพียงพอใช่ครับแล้วก็มีฐานลูกค้าเพียงพอที่จะมีสามารถเอาเงินเนี่ยมาลงทุนในอนาคตได้อีกเยอะนะครับ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เขาพูดในมาเลนะครับเราก็มองว่าเอ๊ะตลาดไทยก็อาจจะคล้ายๆกันไหมอาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100% แต่ว่าก็อาจจะอยู่ในวิสัยเดียวกัน นะครับแล้วก็ถ้าพิจารณาถึงเรื่องของประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าตัดเรื่องของกฎระเบียบออกนะครับมองว่า ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันก็ดูค่อนข้างคุ้มค่านะครับที่จะเกิดการควบรวมกิจการเกิดขึ้นมาครับผม
สรุปก็คือคุณพิสุทธิ์ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ในกรณีที่ True จะมีการจับไม้จับมือกับทาง DTAC ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ยประมาณ 25% นะสำหรับความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นและคาดว่าระหว่างการที่
ครับ
True จะซื้อ DTAC กับการที่ทั้งสองฝ่ายจะจับมือกันควบรวมกันในลักษณะแลกหุ้นกันเนี่ย นะวิธีหลังน่าจะมีโอกาสมากกว่าวิธีแรกนะครับนี่คือข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็ ทำให้ทั้งราคาหุ้นของ True และ DTAC เกิดความเคลื่อนไหวค่อนข้างหวือหวานะแต่วันนี้ True น่าจะหวือหวากว่านะกลับมายืนอยู่เหนือ4บาทกับอีก6สตางค์ได้อีกครั้งหนึ่งบวก12สตางค์นี่คือส่วนแรกในส่วนของข่าว
อืม